นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น ห้า ค่ำเดือน หก ปีมะโรง วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศดอนหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อ คือสอสลาโสโบรสีสอเสือ หอหีบรอจุราวอ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชย และยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอบนตักขอฐานนบโตทอพุทธเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลขห้า เลขแปด และเลขสอง Mindset วันนี้ แจ็คหม่ากล่าวไว้ว่าทางลัดสู่ความสำเร็จก็คือ เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ